เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอโย สวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็ตามปกคลิปเลยครับ ผมเนี่ยนะครับจะเอาเผ่ามิ้งตื่นที่เป็น V4 นะครับ สายวิ่งเร็วด้วยนะ มา combo กับผลเสือครับ แล้วก็มาใส่หมวกนักบินด้วย ที่ buff ความเร็วเนี่ยประมาณ 130% นะครับทุกคนครับ <laughs> ผมบอกเลยนะว่าเด็กแว้นหน้าปากซอยผมเนี่ยยังต้องกราบเลยนะครับ โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำทุกคนได้ยินเสียงไหม เด็กแว้นแถวบ้านผมเองนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดเด็กแว้นในเกมสู้เอากันละกันนะครับชีวิตจริงสู้ไม่ได้แล้วก็ขอในเกมก็ละกันนะครับ โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่าเรามี buff ความเร็วเนี่ยทั้งหมดกี่อย่างนะหนึ่งเลยนะครับ เผ่ามิงวิ่งเร็วอยู่แล้วอย่างที่เรารู้กัน2นะครับนี่มีเผ่าครับที่กดแล้วจะวิ่งเร็วมากกว่าเดิม แล้วก็นี่เลยครับ3ครับผลเสือที่เปิดร่างเสือแล้วเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้น นี่ วิ่งเร็วขึ้นนิดนึงครับ <laughs> แล้วก็ skill C ครับ buff ความเร็ว ตัวจะติดไฟนะครับ นี่จะวิ่งเร็วประมาณนี้เลยสำหรับผลเสือเนี่ยก็มี2 buff ครับจริงๆก็มี skill F ด้วยนะ แต่ผมก็ไม่ใช้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นแค่การ warp ทั่วไปมันไม่ได้ buff ความเร็วนะครับ แล้วก็เรายังมีหมวกนักบินนะครับที่บวกความเร็วครับ นี่ อันนี้เร็วจริงทุกคน เผลอๆจะเร็วกว่าผลเสือด้วย แล้วก็ใส่ผลเสือหน่อยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กด buff อะไรเลยนะ นี่อันนี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะทุกคน อันนี้ก็มีแค่มิงนะครับแล้วก็ผลเสือ แล้วก็หมวกนักบินเนาะ3อย่าง ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามากด skill C กัน นี่ก็เร็วขึ้นนะครับเห็นไหม เร็วจัด ต่อไปนะครับก็ skill เผ่าครับ ผมว่า skill C เนี่ยเร็วกว่า skill เผ่าครับแต่ skill เผ่าจะอยู่นานกว่า โอเคเดี๋ยวคราวนี้นะครับเรามาลอง skill เผ่าแล้วก็ skill ผลเสือนะครับนี่ทีนี้เนี่ยก็ครบแล้วนะเหลืออย่างเดียวนะครับคือยังไม่ได้เปิดเผ่า v4 เนาะก็คือเผ่า v4 เนี่ยมันมี dash ไกลด้วยนั่นเองนะครับ มาครับทุกคนครับกด skill C ตามด้วย skill เผ่า นี่มันเด็กแว้นนี่หว่า โหเร็วจริงทุกคน เร็วมากอันนี้ผมไม่ได้แดดเลยนะครับผมใช้การวิ่งธรรมดาแบบทั่วไปเลย แต่ผมว่านะ ผมว่าวิ่งธรรมดามันรู้สึกว่ามันเร็วกว่าแดดนะ ยิ่งเราแดดมันยิ่งเสียเวลายังไงก็ไม่รู้อะ อันนี้ ไม่รู้นะครับว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า เนี่ยดูดิ <laughs> สงสัยจะคิดไปเองเหรอมั้ง ผมไม่รู้นะครับเวลากดอะไรเร็วๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบแดดนะผมรู้สึกว่ามันช้านะครับแต่ผมคิดว่าผมคิดไปเองนั่นแหละทุกคน โอเคครับทุกคนครับเรามาเปิดเผ่ากันดีกว่าครับ นี่เปิดเผ่ามาละนี่เป็นไงโหซอยยิกๆนะครับ แล้วก็มีแดดเร็วนะครับไม่ใช่แดดเร็วดิแดดไกลโดยการกด skill Q ค้าง นี่เห็นไหม ไกลจัดนะครับ <laughs> แล้วนี่เนี่ยผมก็ใส่หมวกนักบินอยู่ด้วยนะ ต่อไปครับนี่เรามาใส่ผลเสือกัน กด skill C ครับ กด skill เผาด้วยครับ <laughs> ทุกคนดูดิ <laughs> เร็วจัด เร็วจริงเกินไปอ่ะจริง นี่โอ้โหสุดยอด นี่มัน The Flash The Flash ชัดๆนะครับ โอ้โห วิ่งเร็วจริง สุดยอดเลยอ่ะทุกคน ผมยอมเลย เหมือนผมจะยังไม่ได้แดนให้ทุกคนดูใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวลอง ใหม่ครับ นี่แดดไก่ครับวิ่งเร็วผสมแดดไก่ โอ้โห ไวจัดครับ โอเค คราวนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้เผ่าเงือกเนาะที่เขามีต่อยสโลเนี่ยต่อยผมดูนะครับ เราจะมาดูกันว่าเผ่าเงือกมันจะเอาอยู่หรือเปล่านะ นี่เห็นไหมเห็นไหม มาดูกันนะครับ ผมว่ามันเอาไม่อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเอาใหม่นะ เนี่ยทุกคนดูดิ เผ่าเงือกต่อยสโลยังเอาไม่อยู่อ่ะ <laughs> หยุดเขาไม่อยู่จริงๆอ่ะ จริงทุกคนเห็นไหมมันมีน้ำอยู่ที่เท้าด้วยนะครับ <laughs> เร็วจนเผ่าเงือกต่อยสโลยังเอาไม่อยู่ มันก็เอาไว้แก้ทางเผ่าเงือกได้อยู่นะครับ <laughs> นี่ จริงเอาไม่อยู่จริง เฮ้ยหรือว่ามันเป็นขั้นน้อยหรือเปล่าครับมันถึงเอาไม่อยู่ ใช่ไหมอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยแต่มันเอาไม่อยู่นะถ้าผมเปิดเผ่ามิงธรรมดานะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดเลยอะ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทดลองอะไรหน่อยนะก็คือผมจะแข่งกันนะครับโดยใช้เรือกล้วยแล้วก็ผลแสงเนี่ยแข่งไปเกาะต้นไม้กันนะครับผมจะใช้เผ่าตื่นนะ แล้วก็ใส่หมวกนักบินนะครับแล้วก็ต้องรีบไปแล้วไป <laughs> เพราะอะไรครับเผ่าผมจะหมดก่อนประเด็นอะ อุ้ยอุ้ยมันเร็วจังวะ ดีครับ ไม่รู้นะใครจะถึงก่อนครับเผ่าผมจะหมดก่อนหรือเปล่านี่แหละ ดิผมมีแดดไกลครับ ผมมีแดดไกล เผาจะหมดว่ะเผาจะหมด ทำไงดี <laughs> ลุ้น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  เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยอยู่บนหินครับทุกคนเส้นชัยอยู่บนหิน เส้นชัยอยู่บนหิน ถึงแล้วถึงก่อนครับ แล้วใครถึงก่อน ต้องถามนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนั้นเรืออะไรอ่ะ อันนั้นผลแสงเหรอ <laughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันช้าขนาดนั้นอ่ะ อันนี้เรือซานต้า ก็คือ เผ่าตื่นเนี่ยนะครับทุกคนครับ แล้วก็ ไออะไรนะไอเรือกล้วยเนี่ยความเร็วพอๆกันเลยนะทุกคนแต่ว่าเผ่าตื่นเนี่ยจะเร็วกว่านิดนึงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับกับความเร็วที่ ผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยแบบผมนะครับผมก็ได้ทำการ ทำให้ดูแล้วนะครับทุกคนครับว่ามันเร็วขนาดไหน ก็คือได้ทำการแข่งกันด้วยนะแล้วก็ทดลองกับเผ่าเงือกด้วยนะครับที่ต่อยแล้วติดสโลว์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยครับทุกคนผมก็ไม่รู้นะครับว่าทุกคนเนี่ยจะชอบมันหรือเปล่าแต่ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。